อืม อู้อุ้ยเฉิงเต๋อหลี่
หนูขอบอกนะถ้านาไม่มีอะไรทำก็รีบกลับไป
เจิ้งหงกรุ๊ป
เอกสารของลู่จิ้นน้าวางลงได้ไหมอย่าทำของเสียหาย
ฮะ
ถ้านาไม่มีเรื่องอะไรแล้วหนูแนะนำให้นากลับไปอยู่บ้านซะ
อืม ฉัน โอ้ว้าวนันนานหมูนี่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษซะด้วยอูโก้
วางลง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 
ทำไมล่ะ
หนังสือของลู่จิ้นอย่าทำเปื้อนค่ะวางลงเร็วเข้า
หืมหมั่นไส้ อุ้ยตาย <laughs> เป็นถ้วยคู่กันหมดเลยน่ารักจังเลยอ่ะอือโอ้
เฮ้ยระวัง
โอ้ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออวางแล้ววางแล้ว แบบเดียวกันอ่ะลูกจิ้นล่ะ
ลงไปซื้อน้ำส้มสายชูแล้วอ๋อลงไปซื้อซีอิ๊วแล้ว
นั้นนานพวกแกสองคนนี่ ฮะ ได้ถ้าแกมีท่าทีแบบนี้ ฉันก็ไม่ไปละ ฉันจะอ่านหนังสืออูโก ไฮสวัสดีเธอชื่ออะไรชื่อของผมคือลู่จิ้น เธออายุเท่าไหร่แล้วฉันเป็นลุงแก่โอ้ฉันคิดถึงเธอมากๆเลยฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เธอชอบฉันไหมฉันก็ชอบคุณเหมือนกัน ฉันคิดว่าเราสามารถเป็นสามีภรรยากันได้
นี่ ทุบหัวเลย
ว้าย
จ้า อ๋อเศร้าหูระวังนะ
อ๋ออ๋อจ้ะ
สวัสดีครับคุณยาย
ให้ถ่ายได้เฮ้ถ่ายได้ถ่ายได้เฮ้
เฮ้ยจุ อืม
ดูจากการแต่งตัวและบุคลิกของคุณแล้วจะต้องใช่ประธานลู่แน่ๆใช่ไหม
สายตาเฉียบแหลม คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าแบรนด์ดังผู้ก่อตั้งสตูดิโอเฉียนอันเกาติ้งเกาเฉียนอัน และเป็นน้าชายของนันหนานด้วย
อ๋อ
ประธานลู่ดูแล้วหนุ่มกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะ
ถึงคุณจะอาวุโสกว่า แต่ก็ดูหนุ่มกว่าที่ผมคิดไว้เหมือนกันนะคุณนะ
อ่ะ ในเมื่อเป็นคนหนุ่มกันทั้งนั้นไม่ต้องเกรงใจทานเถอะ
รอเดี๋ยวครับ ขอโทษ ผมรักความสะอาดชามนี้เป็นของเซิ่งหนานตะเกียบก็ด้วยขอบคุณ เชิญครับ
<laughs> อืม ขอบคุณ
You're welcome.
เอ่อ ประธานลู่รีบทานเร็ว
อ๋อผมรอทานพร้อมเซิ่งหนาน เชิญเลย
อืม ฉันรอทานพร้อมพวกคุณ
น้าช่วยดูไฟให้หนูด้วยนะ หนูจะไปห้องน้ำ
เห็นมะ เวลาสำคัญยังต้องพึ่งฉัน
ดูสะบัดเข้า ก็เป็นน้านี่นะ
มาแล้ว
สวัสดีครับ น้ำของคุณขอบัตรน้ำให้ผมด้วยครับ
บัตรน้ำอ๋อได้ อยู่ไหนเนี่ยรอสักครู่นะ
ขอโทษที
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ปิดประตูให้หน่อย ช่วยเทน้ำให้ด้วย ขอบคุณ
เฮ้ย ชีไว้เออ มันแมนต้องยกได้อย่าโอ้ย อุ้ย โอ้ตายละ เฮ้ย อุ้ย แอบหนักนะ หน้า
อืม อู้อุ้ย เออ คือ ขอโทษทีนะเมื่อกี้ฉัน ฉันหลับไปอ่ะก็เลย ฉันขอโทษนะ
เออฉันก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันค่ะเมื่อกี้ฉันเห็นคุณนอนหลับสนิทมากดูน่ารักมากหลังจากนั้นหลังจากนั้นฉันก็อยากจะห่มผ้าให้คุณคิดไม่ถึงว่าจะสะดุดผ้าห่มเข้า
อืมเออ นี่ก็ดึกแล้วฉันไปก่อนนะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อนั่นนั่นนั่นเสื้อของคุณ
ฮะอ๋อจริงด้วย ขอบคุณ
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้
Can you tell how much my love is pure? You can buy it wholesale. To be very hard is way to love. I wanna get close to you. I don't know how you can take it, but I keep on thinking about you. You're beyond a metaphor since I saw you smiling at me.
เตา
Your smile, baby, I'm just fine
ลูกน้อยจอมเป๊ะ ว้า ว น่ารักจังเลยลูกจอมเป๊ะคุณรีบมาดูสิอู้อู้
to you. Don't need to
ลูกน้อยจอมเป๊ะโผล่หัวออกมาแล้ว
'cause I'm pretty sure
อย่าเรียกชื่อนี้ได้ไหม
โอ้ทำไมล่ะ
has fallen so
ลูกน้อยจอมเป๊ะ
อืม
on me
ลูกน้อยจอมเป๊ะ
เปลี่ยนมาอีกชื่อ
พี่จิน
อืม
คุณดูสิ <laughs> พี่ชายพี่จิน พี่จิน
That's how I see, that's how it's supposed to be. People come and go, but I won't stop loving.